ทำไมได้แม่นั่น เอ้า กวาดหญ้าเลยไอ้จิม มึงมาแต่ไหนอ่ะ อ๋อ ฉันมาหลาด ไปซื้อปลาลังเนี่ย ซื้อปลาลังมา 3 โล 3 โล 100 แม่เขาเขียนว่าขายถูกๆ ปลาลังกะหว่างนี่มันดีนะ 3 โล 100 เออ มันดีพอได้กิน โลเท่าใดวะ โล 30 โล 30 ไหนโล 30 แล้ว 3 โล 100 พรือ 3 โลแล้วไม่ 90 3 6 9 เออ จริงอะ โล 30 มันก็ต้อง 90 นี่ 3 โล 100 ไม่ใช่แล้ว วันนี้ขี้ฉ้อแล้ว แหละนักวายตูโมงแล้วมึง จริงอะไรแม่ เออ มันหลอกฉันกี่รอบแล้วนี่ แรกวาก็ซื้อของมัน แรกซื้อก็ซื้อของมัน แต่เรื่องก็ซื้อของมัน เป็นอาทิตย์ไปแล้วซื้อปลาลังมันตลอดเลย พอฉันซื้อหมูก็มันย้อนให้ซื้อปลาลัง ฉันซื้อหมูก็มันย้อนให้ซื้อปลาลัง เอาไม่ได้วันนี้ ต้องไปแหลง ต้องไปเคลียร์ให้รู้เรื่อง ต้องเอาตังค์กลับ ไปก่อนแม่ ไปก่อน เดี๋ยวไปเอาปลาไปแหลงกันก่อน ปลาลังค่ะ ปลาลังค่ะ มาเลย ปลาลังค่ะ ปลาลังค่ะ โล 30 ค่ะ ไม่แพงค่ะ หลาดที่เลิกแล้ว มึงขี้ฉ้อไอ้เขียด นี่ปลาลัง มึงว่า 3 โล 100 3 โลมันต้อง 90 ถ้าโล 30 แต่มึงขายกูตั้ง 100 ทุกที แรกวา แรกซื้อ แรกเรื่องเสียไว้มาแล้ว มึงก็ขายกู 100 มึงขี้ฉ้อ เอาตังค์กูมาเลย ห้ารอบกูมาซื้อ แสดงว่ามึงต้องให้กูคืนมา 50 บาท อ๋อ นี่เห็นไหม เห็นไหม ที่มึงพยายามกินหมู ถึงกูว่าให้ซื้อปลาลัง ซื้อปลาลัง พอมึงกินปลาลังนี่มึงกินมากี่วันแล้ว มึงเริ่มฉลาดแล้วนะ มึงเริ่มฉลาดแล้ว เออ ไอ้เขียด กูว่ากูฉลาดขึ้นนะ ที่กูรู้เนี่ย เออ กินปลาแล้วฉลาดจริง ฉลาดจริง มึงเริ่มฉลาด มึงกินปลาถึงมันฉลาด เพราะมันมีโอเมก้า 3 ในชิม โอเมก้า 3 ทำให้สมองเราแล่นฉลาด อันนี้มึงฉลาดแล้ว มึงรู้แล้วว่า 3 โลมัน 90 ไม่ใช่ 100 เออ มึงซื้อของกู เอากลับ 50 บาทเออ เอาได้ ได้ 50 บาท เดี๋ยวเพื่อนให้ กินปลามึงนั่นแหละ กูว่ากูเลยฉลาด สมองดีขึ้นมา เพราะมึงกินถึงฉลาด เห็นทันตาเลย มึงเอาไปเพิ่มสัก 2 โลก็ได้ 50 บาท เพื่อนเอา 50 บาทพอ 2 โล จากโล 30 เพื่อนเอา 50 พอ เอาปลาเพิ่มไป 2 โลก่อนตา 2 โล 50 มึงลดให้ใช่ไหม 50 มันคือว่าเอามา 2 โลก็เป็น 50 บาท เออ เอามาเพิ่ม 2 โลก็ได้ เออ กินเลยฉลาดดีว่ะ เออ เอามา 2 โลก่อน เออ ฉลาดจริงแหละ กูรู้เห็นไหม เออ เอามาละ การหลุดกันเม็ดนะ ไม่มีอะไรกันนะ หลุดกัน เออ มึงหลอกกูไม่ได้เลยนะ มึงหลอกกูไม่ได้เลยนะ กูกินปลามันฉลาดจริง ฉลาดจริง เออ ไปแล้ว ไปแล้วคันนั้น ปลาลังครับ ปลาลัง